มาเดี๋ยวจะมาร้องแรป แรปไหมเนี่ยเรียกแรปได้ไหมเนี่ย ด้นสดไปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะ One two three ดามดาดีดามดาดีดามดาดีดาดีดาดีดามดาดีดามดาดีดามดาดีดาดีดาดีดามดาดีดามดาดีดามดาดีดาดีดาดีดามดาดีดามดาดีดาม สวัสดีครับแล้วผมจะชื่อไอ้นายผมเป็นคนพิมายอยู่ตรงนี้นะครับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับอย่าทิ้งกันฝากให้กดติดตามแรปอะไรไม่รู้ผมจะแรปไปมั่วพูดมั่วไปหมดหลุดไม่สนใจใครหลุดไปแล้วผมไม่สนใจใครเพื่ออะไรก็ได้อะไรวะ นั่นแหละผมคนพิมายครับเพื่อนไม่มีอะไรแค่อยากจะให้ทุกคนกด subscribe ผมอยากมีเพื่อนอยากทำคลิปขำๆไม่รู้จะขำหรือไม่ขำผมไม่ได้จดอะไรตอนนี้ผมมาแรปมั่วแรปตัวแรปมั่วไปหมดแบบไม่สนใจไม่สนว่าใครจะฟังหรือไม่ฟังจะยังไงมาแนะนำตัวว่าผมชื่อนายคนนี้ชื่อนายจำไว้ด้วยเป็นคนพิมายฝาก subscribe ติดตามให้ผมเอาไว้ด้วยนั่นแหละเว้ยดามดาดีดามดาดีดามดาดีดาดีดาดีดามดาดีดามดาดีดาม นายคนพิมายคนพิมายได้ได้ได้ดามคนพิมายคนพิมายกดติดตามด้วย